แสงยามเช้าตกกระทบณท่าเรือชุมพร พอเมฆหนาที่เคลื่อนปกคลุมท้องฟ้าราวกับทะเลกำลังซ่อนบางสิ่ง รุ่งเช้าลูกเรือชาวบ้านก็จะทยอยขึ้นเรือประมงเก่าลำหนึ่งชื่อว่าศรีสมุทรที่กัปตันสมุทรเป็นคนครอบครอง กัปตันสมุทรเป็นชายวัยห้าสิบกว่าหน้าตากร้านแดดมีตะกรุดเก่าๆห้อยอยู่ตรงคอ ก่อนออกเรือเขาหยิบเอาพวงมาลัยมาแขวนไว้ที่หัวเรือก้มลงกราบสามครั้งแล้วพึมพำเบาๆ คุ้มครองลูกเรือข้าให้ถึงฝั่งปลอดภัย วิทยาชายหนุ่มวัยกลางคนเดินถือสมุดนำทางขึ้นมาเขาเป็นต้นหนบนเรือลำนี้มีหน้าที่คอยดูทิศทางของเรือ วิทยาไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางนักเขาเอ่ยขึ้นมาว่ากัปตันว่ายไปก็เท่านั้นครับของมันเสียก็ต้องซ่อมแต่ก็ไม่ได้พูดดังอะไรเพราะยังมีความเกรงใจผู้ใหญ่ วิศวกรก้องภพแบกกล่องเครื่องมือขึ้นเรือพร้อมบ่นว่าอย่าให้เครื่องนี่ดับกลางทะเลก็แล้วกันนะไม่งั้นพวกเอ็งได้ลงไปพายแทนแน่ น้ำเสียงกึ่งเล่นกึ่งจริงสะท้อนความไม่มั่นใจในเรือเก่าลำนี้ ชาญลูกเรือวัยยี่สิบวิ่งกระหืดกระหอบขึ้นเรือด้วยแววตาเปี่ยมไฟ เขาก้มหัวเคารพผู้ใหญ่ ทุกคนหัวเราะเย้าแหย่ว่าเด็กใหม่จะทนกลิ่นคาวปลากับคลื่นแรงได้กี่วันกัน ลุงหม่องพ่อครัววัยห้าสิบที่มีรอยยิ้มประจำตัว เขากำลังแกะถุงอาหารพร้อมพูดหยอก ไม่ว่าทะเลมันจะเป็นยังไงแต่ท้องก็ต้องอิ่มใช่ไหมล่ะ เสียงหัวเราะช่วยให้บรรยากาศบนเรือผ่อนคลาย แต่ที่ข้างหลังลังไม้มีเงาของหญิงสาวคนหนึ่งนั่งหมอบอยู่ ผมยาวเปียกชื้นปรกหน้าเธอใส่เสื้อผ้าเก่าขาดขาดที่ดูเหมือนผ่านการเดินทางยาวไกลมา เธอกวาดตามองรอบๆราวกับรอจังหวะ ทันทีที่คนงานกลุ่มหนึ่งหันหลังเธอก็ลอบสอดตัวเข้าไปตามช่องว่างระหว่างลังไม้ก่อนจะก้มตัวเบียดผ่านใต้ทางเดินแคบๆและค่อยๆก้าวขึ้นบันไดเรือโดยไม่มีใครเห็น สองวันแรกการเดินเรือเป็นไปอย่างปกติลูกเรือกินข้าวคลุกน้ำปลากับแกงส้มมะขามฝีมือลุงหม่อง บรรยากาศเสียงหัวเราะดังลั่นดาดฟ้า ลุงหม่องตักข้าวพลางพูดเรื่องผีทะเลไปเหมือนอย่างเคยโถ่เอ้ยลุงผีบ้าอะไรจะมีจริงวะทะเลมันก็แค่ทะเลถ้าใครตกน้ำก็เพราะโง่เองไม่ใช่เพราะมีผีมาล่อหรอก เสียงชาญแทรกขึ้นมา คำพูดนั้นทำให้ลุงหม่องชะงักมือตักแกงค้างกลางอากาศ แกวางช้อนลงช้าๆดวงตาขุ่นเคืองมองชาญเอ็งอย่าพูดแบบนั้นต่อหน้าทะเลนะไอ้หนุ่มของพักนี้มันได้ยิน บรรยากาศเงียบลงทันที กัปตันสมุทรที่นั่งอยู่หัววงเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะพูดด้วยเสียงต่ำๆคนแก่เขาพูดมาก็ฟังไว้บ้างอย่าหัวเราะเยาะทะเลมันมีของของมัน แต่ชาญยังคงหัวเราะหยิบปลาทอดมากัดอย่างเอร็ดอร่อย พวกเอ็งฟังนะ ลุงหม่องกล่าวเสียงจริงจังกว่าปกติจนทุกคนหันมามอง บอกไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าใครในนี้มันไปยั่วพวกผีจนทำให้เรือลำนี้เสี่ยง กูจะจัดการมันด้วยมือกูเอง คำพูดนั้นฟังดูแรงจนทุกคนหน้าเหวอ ชาญยังคงหัวเราะกลบแต่น้ำเสียงเริ่มสั่นคลอน ก้องภพและวิทยามองมาที่ลุงด้วยสายตาไม่ไว้ใจ หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นราวกับเป็นสัญญาณเตือนบางอย่าง ลุงหม่องยักไหล่ยิ้มต่อแห้งๆ เรื่องเล่าบางทีมันก็เป็นเรื่องเล่า แต่อย่ามาล้อเล่นกับความเป็นความตายนะ พร้อมเอาช้อนตักข้าวเสียงดัง เป็นการตอกย้ำว่าเขาพูดจริง ไม่ขำจากคำพูดนั้น ความรู้สึกในวงอาหารเปลี่ยนไป จากอบอุ่นเริ่มกลายเป็นอึดอัด คืนที่สามขณะที่ทุกคนหลับ ฝนเริ่มตกลงมาทำท่าเหมือนพายุจะเข้า ชาญถูกสั่งให้ขึ้นไปตรึงเชือกด้านบน เขาก้าวฝ่าสายฝนไปยังราวเรือ ก่อนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแปลกๆดังขึ้นมา รุ่งเช้าไม่มีใครเห็นชาญอีก มีเพียงหมวกเซฟตี้และรองเท้าข้างเดียวตกอยู่ริมราว ทุกคนยืนมองหน้ากันเงียบ กัปตันพึมพำแม่ย่านางช่วยลูกข้าเถอะ ขณะที่วิทยาส่ายหัวคิดว่าชาญคงพลัดตกทะเลไปเอง ความกลัวแทรกเข้ามาในใจของคนบนเรือลำนี้มากขึ้น ฝนเริ่มซัดกระหน่ำอีกครั้งจนดาดฟ้าเปียกชุ่ม ลูกเรือวิ่งกันพล่านพร้อมตะโกนเรียกชื่อชาญ เสียงเรียกดังแข่งกับคลื่นที่ซัดไม่หยุด ทุกคนวิ่งไล่ไปตามทางเดินแคบๆของเรือ หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวว่าจะเจอร่างของเขาลอยอยู่ที่ไหนสักแห่ง วิทยาใช้ไฟฉายกวาดส่องตามห้องเก็บของ เสียงคลื่นกระแทกทำให้ประตูไม้เก่าๆสั่นสะเทือน แต่เมื่อเขาผลักเปิดประตูเข้าไป กลับเห็นร่างผอมบางของหญิงสาวคนหนึ่งนั่งกอดเข่าอยู่ในความมืด ผมเผ้ายุ่งเหยิง หน้าซีดเซียว เสื้อผ้าเก่าสกปรก ก้องภพร้องลั่น เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ หญิงสาวสะดุ้ง เงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาสั่นระริกเหมือนเด็ก เธอเอ่ยเสียงแผ่วๆว่า อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันแค่หนีขึ้นมา บรรยากาศในห้องอึดอัดทันที ลุงหม่องหรี่ตาแล้วพูด เห็นไหม กูว่าแล้ว เรื่องมันไม่ดีตั้งแต่แรก ผู้หญิงไม่ควรขึ้นเรือ ชาวบ้านเขาถือกันมาแต่โบราณว่าจะนำแต่โชคร้าย หญิงสาวส่ายหัว น้ำตาไหลพราก ฉันแค่หาที่หลบ ฉันไม่อยากตายบนฝั่งนั้น กูบอกแล้วมันลางร้าย ผู้หญิงขึ้นเรือไม่มีวันดี ลุงหม่องตวาดเสียงดัง เฮ้ยลุงพอเหอะ เอะอะก็ผี เอะอะก็โชคลาง ตอนนี้คนหายไปทั้งคน ไม่ใช่เวลามานั่งโทษกัน วิทยาสวนกลับน้ำเสียงหงุดหงิด ขณะนั้นเองมีเสียงเครื่องยนต์สะดุดดังขึ้นมาแล้วดับวูบลง ทั้งห้องเงียบสนิทจนได้ยินเพียงเสียงฝนกับคลื่นกระแทก ทุกคนหันมามองหน้ากันด้วยความตกใจ ก้องภพ เอ็งไปดูห้องเครื่องเดี๋ยวนี้ กัปตันสมุทรรีบตะโกนบอก วิศวกรหนุ่มถอนหายใจ หยิบไฟฉายขึ้นมาถือแน่น ให้ตายสิ พังอะไรตอนนี้วะ กัปตันหันมาพูดต่อ ช่วยกันเฝ้าผู้หญิงนี่ไว้ ใครออกไปเดินเพ่นพ่าน อย่าหาว่ากูไม่เตือน ทุกคนมายืนรวมกัน ส่วนหญิงสาวไร้นามยังคงกอดเข่าตัวสั่นอยู่ตรงมุมห้อง ไม่มีใครคุยกับเธอ กัปตันสมุทรมองไปรอบๆพยายามควบคุมสถานการณ์ไว้ ทว่าจู่ๆลุงหม่องกลับโวยวายขึ้นมามีแต่พวกไม่ได้เรื่อง ก่อนจะหยิบมีดทำครัวและเดินออกไปตามทางเดิน ลุงแกพูดกับตัวเองเบาๆผีมันไม่ชอบให้คนลบหลู่เดี๋ยวพวกเองจะได้รู้ วิทยาหันไปมองใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเคลือบแคลง เขาบ่นกับกัปตันไอ้ลุงนี่มันไม่ปกติจริงๆทางด้านก้องภพขณะที่กำลังตรวจเช็คเครื่องยนต์อยู่ด้วยความหงุดหงิดก็มีเสียงโลหะกระแทกกันดังสนั่นก่อนเสียงนั้นจะเงียบสงัดลงหายไปในห้องเครื่อง เสียงนั้นดังจนลูกเรือที่รออยู่นานต่างพากันลงมาดู ทุกคนต่างพากันตกใจเมื่อพบว่าวิศวกรก้องภพหายไป มีรอยข่วนมหึมาลากยาวลงบนผนังเหล็ก เครื่องยนต์ก็ดับเหมือนจะไม่กลับมาติดอีกแล้ว มันต้องมีใครทำอะไรบางอย่างกัปตันสมุทรตวาดเสียงดังมองไปรอบๆด้วยสายตาเอาเรื่อง ต้นหนวิทยาขมวดคิ้วแต่จะเป็นใครได้ล่ะครับพวกเราก็อยู่บนเรือลำเดียวกัน สายตาหลายคู่หันไปจับจ้องที่ลุงหม่องผู้ซึ่งชอบพูดขู่มาตลอดแถมยังชอบแยกตัวออกไปไหนคนเดียวบ่อยๆอีก เอ็งเล่าแต่เรื่องผีๆไม่หยุดวันแรกก็พูดขู่พวกเราแล้วตอนนี้มีคนหายไปตามที่เอ็งเล่ามันจะไม่ใช่ฝีมือเอ็งได้ยังไง กัปตันสงสัย ลุงหม่องหน้าเสียท่าทางเลิ่กลั่ก เฮ้ยอย่ามาโทษกันแบบนี้นะกูแก่จะปูนนี้จะไปทำอะไรได้กูก็แค่เล่าเรื่องของชาวบ้าน โกหกมึงต้องรู้อะไรบางอย่าง กัปตันพูดสวนขึ้นมาเสียงดังแข่งกับเสียงคลื่นแล้วเดินไปหยิบเชือกจากมุมห้อง มัดมันไว้ก่อนถ้ามันไม่ใช่ค่อยว่ากันทีหลัง วิทยาลังเลกัปตันเราอาจจะกำลังเข้าใจผิด ไม่มีผิดถ้าไม่จัดการเดี๋ยวนี้อีกหน่อยเดี๋ยวเอ็งจะตายหมด เสียงชุลมุนดังขึ้นลุงหม่องถูกมัดมือไพล่หลังนั่งชิดมุมกำแพง เขาดิ้นน้ำตาไหลพรากพยายามโหยหวนว่าตนไม่ได้เป็นคนทำตอนนี้ภายในเรือมีแต่เสียงถกเถียงของทุกคน แต่ยังไม่ทันได้ข้อสรุปมีเสียงฝีเท้าหนักดังก้องค่อยๆใกล้เข้ามาดังจนฝาผนังสั่นสะเทือน ก่อนที่ปีศาจรูปร่างใหญ่ผิวหนังหนาเหมือนสนิมเกล็ดจะโผล่เข้ามา ทุกคนอ้าปากค้างและเริ่มออกวิ่งทันทีแต่ลุงหม่องที่ถูกมัดไว้ทำได้เพียงร้องอ้างอยู่ตรงนั้นปีศาจตัวนั้นเดินมาหยุดตรงหน้าลุงก่อนที่ร่างของลุงหม่องจะแยกออกเป็นชิ้นๆเหลือไว้เพียงหม้อแกงส้มที่ยังเดือดปุด คลื่นทะเลในตอนนี้รุนแรงมากพวกเขาวิ่งหนีไปตามทางเดินของเรือที่กำลังส่ายไปส่ายมาอย่างไม่หยุด กัปตันสมุทรยืนอยู่กลางทางเดินมือหยิบมีดปลายแหลมที่เหน็บไว้ขึ้นมาแล้วพนมมือสวดมนต์ ดวงตาเขาแข็งก้าวเขาตะโกนใส่ลูกเรือที่เหลือทั้งหมด ไม่ต้องกลัวมีดกูลงมนต์ถ้ามันจะมาก็ให้มันมากับกูนี่กูอยู่กับทะเลมาครึ่งชีวิตกูไม่ถอย เสียงฝีเท้าหนักสั่นสะเทือนดังใกล้ขึ้น เงาตะคุ่มสูงตั้งงานเหมือนยักษ์ปรากฏขึ้นจากความมืด แววตาแดงก่ำมองตรงมาที่กัปตัน วินาทีนั้นทุกคนจ้องไปที่กัปตันอย่างมีความหวัง แต่หัวใจของกัปตันกลับเต้นแรงผิดปกติ มือที่ถือมีดเริ่มสั่น เสียงคำรามของปีศาจดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันยกกรงเล็บสูงราวกับจะฟาดเรือทั้งลำ กัปตันพยายามเงื้อมีดขึ้น แต่ขาทั้งสองข้างกลับก้าวถอยหลัง เขาหอบหายใจถี่ สายตาหวาดกลัวชัดเกร็ง ก่อนที่เขาจะหันหลังวิ่งหนีไปตามทางอีกด้าน พร้อมทิ้งมีดร่วงหล่นกระทบพื้นดัง กัปตัน วิทยาตะโกนเรียกอย่างสิ้นหวัง แต่ไม่มีคำตอบกลับมา กัปตันที่วิ่งหนีมาจนถึงดาดฟ้าเรือได้หยุดชะงัก เพราะมีเสียงร้องเพลงหวานดังขึ้นแทรกเสียงพายุ เสียงนั้นลึกล้ำเหมือนมาจากก้นมหาสมุทร เขาเดินตรงไปที่ราวเรือ ดวงตาเบิกโพลงเหมือนถูกสะกด ในน้ำเผยให้เห็นสาวๆ รูปร่างหน้าตาสวยกำลังร้องเพลงกันอยู่ กัปตันไม่อาจต้านทานเสียงนั้นได้ ก่อนเขาจะก้าวข้ามราวเรือตกลงไปกลางทะเล ทันใดนั้นเสียงเพลงก็เงียบลง กลายเป็นเสียงของกัปตันร้องด้วยความเจ็บปวดที่ถูกเหล่าพรายทะเลรุมกัดกินร่างกายอย่างหิวโหย น้ำทะเลค่อยๆกลายเป็นสีแดงก่อนร่างของเขาจะถูกดึงหายลงไปที่ก้นทะเล พายุยังคงโหมคลั่งต่อไป เสียงคำรามของยักษ์ก้องสะท้อนรอบเรือ ท่ามกลางความชุลมุนยักษ์ปีศาจพุ่งเข้าหาหญิงสาวไร้นามที่สะดุดล้ม แต่วิทยาฝ่าไปคว้ามือเธอขึ้นมาทัน รีบหนีไป วิทยาตะโกนน้ำเสียงแหบแห้งแต่หนักแน่น ปีศาจยักษ์ยกแขนขึ้นเตรียมจะฟาดใส่อีกรอบ วิทยารู้ว่าเขาไม่มีทางถอยแล้ว เขาชักมีดปลายแหลมที่เหน็บไว้ข้างเอว มันเป็นมีดที่กัปตันสมุทรเคยฝากไว้ให้ ปีศาจตัวนั้นยกกรงเล็บขึ้นมาฟาดอย่างรุนแรง แต่วิทยาหลบได้และพุ่งเข้าใส่แทงไปที่คอของปีศาจ เสียงโลหะเสียดสีดังขึ้นราวกับมีดกำลังแทงทะลุหินเหล็ก ปีศาจกรีดร้องก้องกังวานจนคลื่นรอบเรือซัดกระแทกแรงขึ้น วิทยาไม่รอแทงซ้ำอีกครั้ง ดวงตาแดงก่ำของมันพลันส่องแสงวูบวาบ มึงหยุดไล่พวกกูสักที วิทยาคำรามสุดเสียงก่อนจะถูกแขนยักษ์ฟาดใส่ร่างกระแทกกับราวเรือเลือดพุ่งเป็นสาย หญิงสาวไร้นามกรีดร้องด้วยความเศร้า วิทยายังพอมีสติ เขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายลุกไปดึงมีดที่ปักติดไว้ในบาดแผลปีศาจแล้วกรีดลากมีดลงมา มันดิ้นกรีดร้อง แล้วร่างยักษ์ก็สั่นสะท้านก่อนจะล้มโครมลง ทำทั้งดาดฟ้าสั่นสะเทือน บรรยากาศเงียบลง หญิงสาวคลานเข้าไปหา เห็นวิทยานอนหายใจโรยริน เลือดอาบทั่วตัว เขายิ้มจางๆแล้วพูดเบาๆ เธอต้องรอดออกไปนะ มือเขาค่อยๆทรุดลง ดวงตาปิดสนิท เสียงหัวใจของเธอเต้นดังแข่งกับเสียงคลื่นที่เริ่มสงบลง หญิงสาวเหลือเพียงตัวคนเดียวในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เธอนั่งกอดเข่าบนดาดฟ้าที่เต็มไปด้วยเลือดและเศษซาก พายุสงบอย่างประหลาด ลมเงียบ คลื่นหายไป ทะเลนิ่งสนิท แต่ทันใดนั้นเรือก็เริ่มส่ายไปส่ายมาอีกครั้ง มีฟองอากาศผุดขึ้นมารอบๆเรือ หญิงสาวรีบวิ่งไปเกาะขอบเรือเพื่อดูสถานการณ์ และเธอก็ต้องกรีดร้องออกมาเมื่อเห็นดวงตาดวงมหึมาจ้องเธออยู่ที่ใต้น้ำ ขนาดมันใหญ่กว่าเรือซะอีก ผิวน้ำเริ่มแตกออกมา กลางมหาสมุทรเริ่มยุบตัวลงเหมือนน้ำทะเลถูกสูบลงหลุมลึก ปากขนาดมหึมาสีดำโผล่ปรากฏขึ้นมา ฟันหลายซี่เรียงซ้อนกันราวกับขุมนรก มันอ้าปากกว้างครอบเรือทั้งลำ เสียงแตกหักของไม้ดังสะท้อนก้องไปทั่วทะเล เลือดและเศษซากถูกดูดเข้าไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องสุดท้ายของเธอ